ขออนุญาตเรียนสอบถามตรงประเด็นเลยก็แล้วกันค่ะที่เป็นกรณีกันอยู่ตอนนี้พอมีการพูดกันออกมาว่าถ้าท่านมีที่ดินแล้วไม่ใช้ประโยชน์ติดต่อกัน5ปี10ปีเนี่ยรัฐบาลเขาจะไปยึดคืนเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ขออนุญาตเรียนนิดนะครับ คือกฎหมายเรื่องประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย มีการใช้ตั้งแต่ปี 2497นะใช้มานานแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วก็กฎหมายตัวนี้ก็ได้มีการเขียนไว้นานแล้ว เขียนแต่มาตรา 6 ไว้ ว่ากรณีผู้ใดที่เป็นเจ้าของโฉนดที่ดินนะ
ค่ะ
เน้นนะ
ค่ะ
เป็นโฉนดที่ดินและหนังสือรับรองการทำประโยชน์ก็คือนส3
ครับ
ค่ะ
แล้วปล่อยนะครับหนึ่ง ปล่อยนะคือ ปล่อยทิ้งไม่ทำประโยชน์ในที่ดิน
อืม
ผมถามคุณ ผู้ดำเนินรายการนะ
ค่ะ
คุณพลกับคุณกัญญาณัฐเนี่ยนะ
ค่ะ
มีการซื้อที่ดินไว้ทิ้งไว้มั้งไหมแล้วก็ไม่ทำประโยชน์เลย
มีครับ
ประการที่หนึ่ง
ค่ะ
<chuckles>
ไม่มีค่ะ
มันต้อง
ผม
ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
คือการที่หนึ่งนะครับ คือมาตรา 6เนี่ยบอกว่าผู้ใดเนี่ย เป็นเจ้าของที่ดินแล้ว
ครับ
นะครับ แล้วก็ทอดทิ้งที่ดินเนี่ยไม่ทำประโยชน์ในที่ดินเลย ประการที่หนึ่งอันนี้เน้นก่อนครับ
ครับ
ค่ะ
สองก็คือปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า
อืม
ครับ
นะครับ อันนี้ผมเรียนนิดบอกจากประสบการณ์ตรงเป็นทนายเนี่ย เราก็เห็นนะครับ บางทีเราโหปล่อยที่รกร้างว่างเปล่าอะไรต่างๆ มีไหมมี
อืมค่ะ
ครับ
สอง บางครั้งก็ไม่ได้ทำประโยชน์จริง
ค่ะ
อา
ๆนะซึ่งผมเวลามีลูกความผมก็โยงไปดำเนินการเลย ไปปลูกกล้วยมั่งปลูกต้นเขาเรียกอะไรนะ มะม่วงมั่งหรืออะไรครับ
ครับ
ในที่ดินเพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันเกิดเปิดประโยชน์ คือการปลูกการอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นประโยชน์ขึ้นมานะครับ อันนี้คือเป็นทางออก ดังนั้นอย่างที่เมื่อกี้ที่ถามว่า ในกรณีปล่อยที่ดินไม่ทำประโยชน์กับสองปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า
ค่ะ
รัฐเนี่ยนะ รัฐเนี่ยสามารถยึดติดตามเอาคืนได้ไหมครับ กฎหมายมีการเขียนไว้นะครับ
ค่ะ
ยึดคืนได้แต่
ครับ
อืม
ครับมันจะมีขั้นตอนมีเงื่อนไขและก็มีเงื่อนเวลาเขากำหนดไว้
ค่ะ
ตรงนี้ ก็ฝากท่านผู้ฟังนะครับว่า อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อท่านมีที่ดินเหล่านี้ นะครับหนึ่งโฉนดที่ดินหรือสองหนังสือรับรองการทำประโยชน์ นะครับถ้าเป็นโฉนดที่ดิน ท่านไม่ทำประโยชน์ นะไม่ทำประโยชน์ในที่ดินหรือสองปล่อยที่รกร้างว่างเปล่าไว้เกินกว่า10 ปี ต้องใช้คำนี้ครับว่าติดต่อกันนะครับ
ครับ
ติดต่อกันเลยนะเดี๋ยวผมจะพูดต่อว่าผมจะพูดว่าติดต่อกันเหตุผลที่จะใช้คำว่าติดต่อกันเพราะอะไร
ค่ะ
นะครับสอง กรณีถ้าเป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์กฎหมายบอกว่า ถ้าทอดทิ้ง และก็ไม่ทำประโยชน์เนี่ยติดต่อกันเป็นเวลา5 ปี นะครับ ต่อมารัฐทำอย่างไรได้บ้าง ก็คือพูดง่ายๆว่า ตรงนี้จับไว้ก่อนว่าประเด็น2ประเด็นก่อนว่าประเด็นที่1ใครมีที่ดิน แล้วปล่อยให้ที่ดินไม่ทำประโยชน์ในที่ดิน
ครับ
กับ2ปล่อยให้รกร้างว่างเปล่า3 1ถ้าเป็นโฉนดที่ดิน ปล่อยทิ้งไว้ อะไรก็แล้วแต่อย่างที่ว่านะสองประการเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ
ก็คือ10 ปีในโฉนดที่ดินติดต่อกันนะครับ
ครับ
2นส3 5 ปีติดต่อกัน
ครับ
ถ้าทำสองอย่างนี้นะครับ แล้วถือว่าทอดทิ้งไม่ทำประโยชน์เนี่ยนะครับ รัฐสามารถหรือกรมที่ดินนะครับ กรมที่ดินโดยอธิบดีนะครับสามารถที่จะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อยึดคืนมาเป็นของรัฐได้ไหมได้
ครับ
นะครับแต่เรียนก่อนนะครับต้องมีขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ต้องมีขั้นตอนว่าคือต่อมาเนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้มีการออกระเบียบ ว่าด้วยการปล่อยให้ที่ดินรกร้างว่างเปล่าหรือไม่ทำประโยชน์เมื่อปี 2522 ประกาศนี้มีมานานแล้วนะระเบียบตัวนี้มีมานานแล้ว
ครับ
ก็มีขั้นตอนว่า หนึ่งถ้าในจังหวัดเนี่ยอำเภอหรืออะไรก็แต่ก็มีการสำรวจ พอสำรวจเสร็จแล้วเนี่ยจะมีหนังสือแจ้งให้กับเจ้าของที่ดินนะว่าเช่นอ่ะ คุณทรงพลครับ ที่ดินของคุณเนี่ยเอาโฉนดที่ดินเลขที่เท่านี้ตำบลนี้อำเภอนี้จังหวัดนี้ ของคุณทรงพลเนี่ย ทอดทิ้งเป็นเวลาเกินกว่า10 ปีแล้วนะให้คุณมาทำประโยชน์เสียอะไรเสียเขาจะมีแจ้งให้คุณทราบและคุณต้องมาทำประโยชน์ภายใน3
ครับ
เดือน
ครับ
อย่างเงี้ยถ้าคุณไปทำประโยชน์3 เดือนก็ถือว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์
อืม
นะครับ
ครับ
ก็คือคุณมาเริ่มทำประโยชน์ต่อไป ประการที่สอง ถ้าหากแจ้งแล้วคุณไม่ดำเนินการคุณทรงพลไม่ดำเนิน
ค่ะ
เขาก็จะมีตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอะไรครับ ขึ้นมาสอบดูว่า คุณทรงพลเนี่ยทอดทิ้งหรือไม่ทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้ ติดต่อกัน10 ปีจริงหรือไม่
ครับ
ค่ะ
เพียงใดถ้าติดต่อจริงคราวนี้เขาก็จะยื่นอัยการ พอยื่นอัยการเสร็จแล้วอัยการก็ยื่นต่อศาลเพื่ออะไรครับเพื่อที่ดินนี้ตกทอดมาเป็นของรัฐ เป็นอย่างนี้ครับนี่คือ
ครับ
พูดถึงขั้นตอนตามกฎหมายก่อนนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าหัวข้อประเด็น topic ของหัวข้อว่า รัฐยึดคืนได้ไหมครับตามกฎหมายคือยึดได้
อืม
แต่ ตั้งแต่มีระเบียบ ว่าด้วยการ ทอดทิ้งที่ดินหรือไม่ทำประโยชน์เนี่ยตั้งแต่ปี 22 นะครับ รัฐไม่เคยมีการยื่นคำร้องต่อศาลเลยนะครับไม่เคยมี
อืม
แต่ว่าถามว่ากฎหมายมีไหมครับมีดังนั้นก็ฝากเตือนท่าน ผู้ฟังทุกๆท่านนะครับว่าท่านใดที่มีที่ดินโฉนดที่ดินหรือมีนส3นะครับ
ครับ
อย่างไรก็แล้วแต่ให้ ทำประโยชน์ในที่ดินตัวเองด้วยนะครับเป็นอย่างนี้ครับ